สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ แอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทาง ฮานอยของเมื่อวานนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้นะคะ เก้าสาม ก็มาตัวเน้นตัวชอบนะคะตัวแปลงร่าง สี่ห้าหลุดนะคะ ตารางกำลังวันเข้าสามตัวนะคะ เจ็ด เก้า สามเนาะ พิเศษนะคะแปดสามหลุดนะคะแอดมินให้เด่นสามเจาะไม่เข้าตารางกำลังวันเข้านะคะแปดสาม สองหนึ่งนะคะก็มามานะคะสองหนึ่ง หกสามก็เข้าตัวเน้นตัวชอบนะคะ เข้าสองเด้งศูนย์สี่หลุดนะคะ ศูนย์หกหลุดนะคะ แปดเจ็ดหลุดนะคะดูสิเอาเจ็ดเก้า ตารางกำลังวันเข้านะคะแปดเจ็ด สรุปแล้วนะคะก็มา เฉพาะกิจบน พิเศษล่างปกติ บนนะคะเดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี ห้า แปด สอง สี่ เก้า เจ็ดนะคะ แอดมินให้เด่นแปด กับเก้านะคะ เด่นแปดนะคะก็จะมี แปดศูนย์ แปดห้า แปดหกนะคะ แปดหก แปดเก้าตามได้นะคะ สำหรับเด่นเก้านะคะก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าหกนะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็น สี่สอง หนึ่งหก สามสองนะคะ อย่าลืมแปลงร่างหนึ่งเก้า หกสามหกศูนย์ กันเบิ้ลนะคะก็จะมี เก้าเก้า สองสอง สี่สี่นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น เก้าสามสามเก้า แปดหกหกแปด สี่สองสองสี่ นะคะ แปดศูนย์ศูนย์แปด อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น อืมเอา ว่าจะเอาเจ็ดห้านะคะพี่น้อง แปดห้าห้าแปดนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า